ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับ เอฟ ซี ช่อง Fishing by Style ดับเบิลยู เอส นะครับ วันนี้ก็ มาทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากไม่ได้ลงมาเป็นปีแล้วครับคลิป วันนี้ก็มาทำ คลิป รอกยอดนิยมนะครับ วันนี้ ที อาร์ นะครับ ที อาร์ สองร้อย จี นะครับ ของ Shimano ซึ่งเป็นรอกที่สำหรับมือใหม่ หัดเล่นเบสนะครับ ถอดใจกันไปเยอะแล้วครับ ตียากนะครับ ตีฟู่ตีฟู่ วันนี้ก็มา ทำติดหน่วงแม่เหล็กนะครับ เพื่อป้องกันการตีฟู่ให้สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาเทสกัน ซึ่งจริงๆแล้วรอกตัวนี้เป็นรอกที่ผมเอามา maintenance ใหม่ให้เพื่อนๆนะครับ ซึ่งเขาควายตรงนี้นะครับ เนี่ยปัญหาที่เกิดจากการตีฟู่บ่อยๆ มันจะหายนะครับ ชุดฝาปิดเขาควาย แล้วก็หางปลาข้างในเนี่ยมันจะหาย เนี่ยครับ หลายร้อยนะครับ ชุดหนึ่งอ่ะ แล้วก็อัปเกรด เบรก เอช ที สองร้อย ให้เพื่อนๆไปนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะ โอ้เบรกหนักไปครับ เดี๋ยว นี่ขนาดคลายแล้วนะครับเนี่ย อืม ลักษณะก็คือไม่ไม่คือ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 กระตุกนะครับ ลื่น เนี่ยเบรกตั้งหน่อยเดียวเองนะครับ เนี่ยอยู่อยู่ดีมากเลย ซึ่งโอ้โห ซึ่งผมใส่แค่แผ่นเดียวนะครับ เนี่ย เอช ที สองร้อย เนี่ย เพราะว่าถ้าใส่สองแผ่นแล้ว ตามสมรรถนะของรอกอ่ะ มันมันคงจะจะเกินนะครับ แต่ เรื่องทนทานหายห่วงครับ รุ่นนี้เฟืองสแตนเลส อ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันครับ ที่ว่าตีฟู่ตีฟู่เดี๋ยววันนี้ผมต้องตีไปฝั่งนี้นะครับ เพราะฝั่งนี้ตีไปไม่ได้แล้วเนี่ย มันเป็น อ่ะกอจากนะครับ กอจากไม่รู้มาจากไหน <laughs> มาอยู่ฝั่งนี้ตีไปไม่ได้ละ ซึ่งเมื่อวานเนี้ย เมื่อวานผมก็ทำคลิปไปแล้วนะครับ ว่าจะส่งกลับให้เพื่อนๆ แต่บังเอิญว่า บอกเก้าเล่าสิบกันเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลืมเปิดกล้องครับเมื่อวานเนี้ยกลับไปหาคลิปไม่เจอก็เลยต้องกลับมาทำใหม่วันนี้ ซึ่งเมื่อวานนี้ตีไปตะกั่วก็มาติดตรงผักบุ้งเนี่ยผมมัดไม่ดีตะกั่วหาย วันนี้ตะกั่วก็จะใหญ่หน่อย พอตะกั่วหมดแล้ว <laughs> ตะกั่วก็จะใหญ่หน่อยครับ วันนี้ จะใหญ่จะเล็กไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวลองตีดู ยังไงก็ฝาก เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อน ถ้าคิดว่ามันมีคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักตกปลาด้วยกัน มีอะไรก็แบ่งปันกันแชร์กันนะครับ สำหรับรายละเอียดในการติดต่อผมจะใส่ตรงรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการติดหน่วงแม่เหล็กหรืออะไรพวกนั้นอ่ะแก้ปัญหาตีฟู่ตีฟู่อ่ะตีไม่ได้ถอดใจอ่ะ ทักมาครับ เดี๋ยวไม้แรกเทสดูก่อน เดี๋ยวตากล้องมาอยู่ฝั่งนี้ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายตรงสปูลนี้ให้ดู ว่ามันวิ่งออกแบบไหนสายดีดกองไหมยังไงยังไง ให้เพื่อนดูเอาเลย เบาๆกันครับ อ่า นี้ตี อ่า นี้ตีปล่อยเลยนะครับ ตีปล่อยนิ้วเลย เนี่ย คือมันตกแล้วครับ ผมปล่อยมันตกแล้วครับ ผมถึงหยุด ไม่ฟู่นะครับ แล้วก็ไม่ไม่ได้ดีดกองด้วย อ่ะ ไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ย โอ้เบาๆก็อยู่ประมาณประมาณเจ็ดสิบแปดสิบแล้วครับ คือเบาๆอะครับ เจ็ดสิบแปดสิบ แต่ถ้าแรงๆก็ร้อยขึ้นแล้วครับ ยิ่งตะกั่วหนักแบบนี้ยิ่งไม่ต้องถามเลย วันนี้ตีสวนลมด้วยนะครับ วันนี้ตีย้อนสอน สวนลมด้วย เอาอยู่ครับไม่ฟู่ครับ ไม้แรก ตีปล่อยนิ้วนะครับ เหนื่อยนะครับกอเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวจะตีอีกไม้หนึ่งนะครับ ไม้นี้จะตีแรงนะครับ จะตีไกลขึ้นไปหน่อย เพราะว่า ตีบ่อยก็ไม่ไหว เพราะตามตามที่เคยทำเคยเทสมาส่วนมากก็ไม่ไม่ฟู่อยู่แล้วครับเพื่อน คุมได้ อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายจับให้ให้เพื่อนดูตรงสปูลเลย อ่ะ โอ้นู่นเลยครับนู่นนะ สามแยกอะครับ ประมาณร้อย ร้อยแหละครับ ยังไงก็ร้อยครับตรงนั้น เนี่ยดูดูสายในสปูลเนี่ย สายในสปูลเนี่ยประมาณสองร้อยกว่าเมตรนะ เอ่อสายก็น่าจะอยู่ประมาณสิบห้าหรือยี่สิบปอนด์ไม่น่าจะเกินนั้นนะ สายเล็กมาก เหลือแค่นี้นะครับ ก็เมื่อยแล้วครับเนี่ย เงียบครับทนถึกอึดทนรุ่นนี้ครับราคาก็ไม่แรง ท้าวัดรอกราคาสี่ห้าพันได้ครับรุ่นนี้ บางยี่ห้อนะ ก็มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะดีกว่าเสมอไป เดี๋ยวจะหาว่าเชียร์เชียร์เพื่อนๆมันเล่นแต่แบบนี้แบบนี้ บางคนก็เล่นแล้วไม่ถูกใจก็มี มันอยู่ที่ เพื่อนๆแต่ละคนนะครับคนเรามันคิดได้ไม่เหมือนกัน บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ แต่ ถ้าพูดถึงราคาประมาณเนี้ย ติดแล้วครับเนี่ย เมื่อวานก็ติดแบบนี้แหละตะกั่วขาด อ่ะโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้จะไม่ยาวมาก แต่ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยมีปัญหาเรื่องรอก เบสนะครับตีฟู่ตีอะไร อ่าอยากสอบถามเรื่องสายเรื่อง อะไรต่างๆอ่ะเกี่ยวกับตกปลาก็ทักมาได้ครับช่องทางติดต่อก็อยู่ใต้คลิป ผมก็จะลงเขียนรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับ โอเคครับ ตีง่ายครับเนี่ยโยนแบบนี้ก็ได้เนี่ย มือเดียวครับเนี่ย อ่ะ ไม่ต้องเรียสปูนละ ตีมันเหยื่อปลอมมาเพื่อน ซึ่งจริงๆแล้วรอกตัวนี้ผมก็ตั้งให้อยู่ที่ว่า อ่าหน่วงประสิทธิภาพค่อนข้างสูงหน่อยนะเพราะว่า ไม่ไม่ถึงกับตีลื่นต้องคอยระวังอะไรแบบนั้นอ่ะคือตีแบบฟรีสไตล์เลยอ่ะก็คือหน่วงค่อนข้างจะสูงหน่อยนึง แต่ไม่ใช่ว่า ตีไม่ออกเลยนะระดับร้อยเมตรเนี่ย ไม่ไม่ใช่ว่า หน่วงตีไม่ออกนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ เอาละ